นะครับ ครับ
ครับก็โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยองค์การตลาดของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยริเริ่มนะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าเรา เตรียมงานสำหรับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมาปีนี้เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่เป็นปีมหามงคลของชาวไทยนะครับเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระชนมายุครบ6รอบนะครับคือ72พรรษานะครับโครงการนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะ มาขอความกรุณาจากทางวัดพระรามเก้านะครับซึ่งเราก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับที่กรุณาให้เราทำโครงการบวชนะครับเรียกว่าบรรพชาสามเณรนะครับจำนวน 28 รูปแล้วก็สินจาริณี 28 คนนะครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เราตั้งใจทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราชาวไทยนะครับก็จะมีหลายร้อยหลายพันโครงการนะครับถ้ารวมกันทั้งประเทศนี่ก็คงนับไม่หมดแต่โครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่จะทำโดยผ่านองค์การตลาดนะครับ เราเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยเราตั้งใจที่จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งของการปิดเรียนภาคฤดูร้อนนะครับของนักเรียนโรงเรียนนานาชาตินะครับที่จะได้มีโอกาสเนี่ยมาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะทางพุทธศาสนานะครับแล้วก็เป็นโชคดีที่เป็นปีมหามงคลด้วยเราก็ถือโอกาสนี้ ร่วมทางผู้ปกครองแล้วก็ทางวัดแล้วก็ทางข้าราชการกระทรวงมหาดไทยนะครับทางพนักงานองค์การตลาดนะครับร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลในคราวเดียวกันเลยนะครับการบวชเนี่ย ก็จะใช้เวลาตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมถึง วันที่ลาสิกขาเนี่ยคือ 29 นะครับก็เป็นเวลา 15 วันด้วยกันนะครับเพื่อตั้งใจที่จะ ทำเรื่องนี้เนี่ยให้เป็นโอกาสที่เยาวชนจะได้เรียนรู้นะครับโดยเฉพาะเยาวชนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนานาชาติก็จะได้ศึกษาขนบธรรมเนียมบ้านเราไปด้วยก็คือความแข็งแรงของประเทศเราก็มี3สถาบันหลักนะครับที่ ยึดโยงกันมายาวนานก็คือชาติ ศาสนานะครับแล้วก็พระมหากษัตริย์นะครับซึ่งทั้งโครงการนี้จะสังเกตว่าเราจะได้เรียนรู้ครบทั้ง3อย่างเลยก็คือประเทศชาติที่เป็นปึกแผ่นมายาวนานนะครับศาสนาที่เราดำรงคงอยู่คู่กับพุทธศาสนานะครับในประเทศไทยเนี่ยมา ยาวนานแล้วก็สถาบันที่คนไทยทุกคน จะร่วมกันรักษาไว้ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็จะได้ครบทั้ง3สถาบันแล้วเราก็จะมีโอกาสให้เยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งนี้ในระยะเวลา15วันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการตอบแทนบุญคุณบิดามารดานะครับการมาศึกษาพระธรรมสั้นๆในช่วงเวลาครึ่งเดือนนะครับก็จะได้เห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยเราดำรงมาอย่างไรนะครับอย่างเมื่อเช้าที่ผมกล่าวเปิดงานเนี่ยเราก็พูดว่าพุทธศาสนาเนี่ยสอนทุกอย่างที่เป็นความจริงนะครับเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็ทุกอย่างล้วนพิสูจน์ได้เราไม่มีเรื่อง วิเศษพรวิเศษนะครับก็ปลูกฝังให้เด็กๆเข้าใจว่าการทำความดีนั้นต้องภาคเพียรทำนะครับเหมือนกับที่สถาบันพระมหากษัตริย์เราได้ปลูกฝังสอนพวกเรามายาวนานไม่มีอะไรได้มาโดยที่เราไม่ปฏิบัตินะครับอยากทำดีอยากได้ความดีอยากได้ความชื่นชมก็ต้องตั้งใจปฏิบัตินะครับอันนี้ก็เป็นหลักธรรมดาของ การดำรงชีวิตนะครับซึ่งโครงการนี้เราก็ได้รับความเมตตามากๆอย่างที่ผมเรียนตอนต้นจากวัดพระรามเก้านะครับ ดีใจที่ได้ทำโครงการนี้แล้วก็เชื่อว่าจะมีโครงการที่ถวายเป็นพระราชกุศลอีกเยอะมากในปีนี้นะครับผ่านกับหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับสำหรับ องค์การตลาดเองกระทรวงมหาดไทยเองก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานรวมทั้งสื่อมวลชนที่ได้ช่วยกระจายข่าวเรื่องนี้ก็ช่วยกันทำดีถวายในหลวงในปีมหามงคลของพวกเราชาวไทยนะครับขอบคุณครับครับ
ขอถามสุดท้ายครับทำไมถึงใช้เรื่องวัดพระรามเก้าครับ
เนื่องจากวัดพระรามเก้าเนี่ยมี เขาเรียกว่าวิธีการปฏิบัติกับเณรโดยเฉพาะเณรใหม่ๆเนี่ยที่ไม่ได้เคร่งครัดจนเกินไป
ครับ
นะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยการฝึกฝนเด็กที่จะต้องจากบ้านมา15วันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับบางคนอาจจะ3วันแรกนี่จะหนักหน่อยเพราะว่าเด็กเนี่ยเท่าที่ถามดูอายุจะไม่ถึง10ขวบ
ครับ
เพราะฉะนั้นวัยนี้เป็นวัยที่ยังต้องการบ้านต้องการความอบอุ่นพ่อแม่อยู่และวัดพระรามเก้าเนี่ยที่ผ่านมาได้จัดโครงการแบบนี้เยอะมากมาเป็นต่อเนื่อง10กว่าปีแล้วนะครับแล้วเด็กๆก็จะรู้สึกเหมือนพ้น3วันไปเนี่ยเหมือนเขาอยู่บ้าน เนื่องจากบิดามารดาพ่อแม่ผู้ปกครองก็สามารถมาใส่บาตรได้มาถวายของได้แล้วทางเจ้าพระคุณเองก็เมตตาเด็กๆเหมือนลูกหลานนะครับก็มั่นใจว่า
ครับ
สิ่งแวดล้อมเอ่ยนะครับคำสอนเอ่ยก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเรียนรู้15วันนี้ได้อย่างดีนะครับก็เลยเลือกวัดพระรามเก้า
ครับ
นะครับขอบพระคุณครับครับ